สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องชาว ช่อง YouTube นะครับผมสมหมาย ชาแนล ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้พามาชมทีมงานดำรงภาพยนตร์ครับพี่น้อง วันนี้ทำการฉายอยู่บ้านยางครับพี่น้อง นี่ฮะ วันนี้ลงจอสิบสองเมตรครับผมกลาง สวนนะครับผมด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะ ทีมงานดำรงมูวี่บุรีรัมย์ครับผม ดี สามสามเก้า นะ วันนี้ชุดลำโพงเบสก็เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมข้างละ สิบสอง ดอกนะฮะ แล้วก็ลำโพงเสียงกลาง สิบห้า นิ้วข้างละ หก ดอกนะครับผม ด้านข้างจะเป็นลำโพงฮอนนะฮะ แล้วก็แหลมตองแปดนะครับสองกล่องนะครับผมเป็นชุดคุมพลังของดำรงภาพยนตร์ เรียกว่าเป็นทีมงานที่มีความมาตรฐานนะครับผม ใน บรรดาหนังกลางแปลงอีกหน่วยนะครับ นี่อยู่ในช่วงลองเครื่องเสียงนะครับผมบรรยากาศช่วงยามเย็นนะพี่น้อง คุ้มพลังก็จะเป็นระบบของ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับผม ไม่ว่าทาง คุ้มพลังเบสนะฮะ เสียงกลางก็จะเป็นนะครับโรเยนนะครับผม เอล สองพันสี่
เอ้
นะฮะ
อันต้องผมพูดโม่ละข้างเราเยอะสมมติทางกูเยอะกับหวย
เรียกว่า จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวครับงานนี้
ทานต้องดอกใช่ไหม
นำทีมงานโดยนะครับผม เสียเป๊ะครับผมนี่ฮะ
ลูกทางโจ้อะหนู
วันนี้เป็นงานชาวพนักกิจศพนะครับผม นี่ฮะทีมงานดำรงได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านยางนะ
เออรอเท่าหนู อันนู้นทางโจ้อ่ะจะไปเสียบทางโจ้ไอ้โห เออนู้น เน่ อันนี้ก็ใส่ข้างโจ้น่ะ
เดี๋ยวผมบรรดาแฟนคลับนะครับทีมงานดำรง วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะครับช่วงเย็นนะฮะ นี่ก็เป็นรถหน่วยนะครับผมของทีมงานนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับของทาง งานนะครับผม
กูแล้วก็คือทางโจ้
ตอนนี้เริ่มเสียงเพลงแล้วนะครับผม นี่มาฟังเพลงพร้อมๆกันนะ
โอ้ยข้างมัน